สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะฮันนี่ชลพลสารรุล่าค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาในเพลงนะคะ รายการที่สอนภาษาอังกฤษให้กับคนที่มีความตั้งใจอยากจะเรียนรู้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะในช่วงอาทิตย์ที่แล้วได้มีการฝึกฝนกันบ้างหรือเปล่า ใครที่สนใจเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าต้องขยันนิดนึงนะคะ ต้องช่างสังเกต ต้องพยายามที่อยากจะพูด อยากจะฟัง แล้วก็อยากจะอ่านนะคะ ซึ่งแหล่งความรู้นั้นก็มีมากมายหลายแหล่งเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ นิตยสาร รวมไปถึงอินเทอร์เน็ตนี่ก็ต้องถือว่าเป็นแหล่งความรู้ที่ดีพอสมควรเลยนะคะ อย่างเช่นบทเพลงเนื้อเพลงใครเขียนที่มาเป็นอย่างไรเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้จริงๆแล้วก็สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ วันนี้ในรายการของเรานะคะ ก็มีมิวสิกวิดีโอดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะ แล้วก็วิทยากรเจ้าประจำพี่สตีฟคุณเดชวรชิตอลังการกุลก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วด้วยนะคะ ไปทักทายพี่สตีฟกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฮันนี่สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับก็ขอบอกตรงนี้ไว้เลยว่าผมไม่ได้มีเชื้อเจ้าอย่างที่คุณฮันนี่บอกนะฮะ
เป็นยังไงคะ เจ้าอะไรคะ เจ้าประจำ
เจ้าประจำไม่ใช่ไม่เอ่อไม่ไม่ได้ เป็นไม่ได้เป็นอืมตระกูลผมไม่ได้ไม่ได้นามสกุลประจำ
favorite favorite ไม่ได้เป็น ตกลงพี่อยู่ทีมไหนคะเนี่ย
และไม่ได้เป็นเจ้า อ๋อก็ใครใคร
ลิเวอร์พูลหรือว่าทีมไหนคะ
ชนะก็อยู่ทีมนั้นแหละครับนะฮะ
เชียร์ทีมที่ชนะ
ใช่ครับอืมอืม
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้พูดถึงกีฬาแล้วเข้าใจว่าพี่สตีฟกับครอบครัวโดยเฉพาะน้องๆ
ใช่ครับ จ้ะ
สามใบเถาเนี่ย
อืม
มีการฝึกฝนให้เล่นกีฬากันด้วย ถือว่าเป็นการเอ่อตอกย้ำสถาบันครอบครัว
อืม
ว่าคุณพ่อต้องให้ลูกๆใช้เวลาอย่างมีประโยชน์
อืม ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ไปทำอะไรกันมา weekend ที่ผ่านมา
แล้ว แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเพลงเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ แต่ว่าอยากรู้ไงคะ กีฬาสิ่งสำคัญ
อ๋อ ส่วน เราจะเล่นแบดมินตันครับเล่นแบดมินตันเพราะว่าแบดมินตันเนี่ยแถวบ้านเนี่ยจะเป็นโรงยิม
กีฬาเป็นยาวิเศษ ค่ะ
ขนาดใหญ่ก็เล่นได้ตอนกลางคืนก็ได้ตอนเช้ากลางวันก็ได้ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราไปเล่นตอนเย็นๆค่ำ
มีปัญหาไหมคะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดลูกๆเนี่ยเล่นอะไรก็ตามแข่งขันกับคุณพ่อคุณแม่แล้วแพ้เนี่ย
ๆอืม
มักจะโมโห
เออก็
ไม่ยอม
มีก็ต้องมีวิธีพูดแต่ที่ทำให้แบบ เราหาข้ออ้างไม่ได้เลยแล้วก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษโทษนะลูกขอโทษนะก็คือว่าตีลูกแบดแล้วไปโดนศีรษะลูกโป้งป๊าป๊า
<laughs> ตั้งใจตบหรือเปล่า
อย่างเงี้ยโดยเฉพาะตัวเล็กป๊าป๊าบอกขอโทษลูกขอโทษลูกคือพี่เป็นคนที่ เพื่อนๆเขาบอกเฮ้ยยูเป็นพ่อนะยูอาวุโสกว่าเด็กไปขอโทษเด็กได้ไงมันไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวลูกจะเคยตัวหรือเปล่า
no เพราะว่าพี่อยากให้ลูกเลียนแบบพี่
นะคะถ้าเกิดทำผิดก็ขอโทษซะ
นะ ใช่
ลูกๆก็จะทำตามเรา ถ้าเกิดว่าวันไหนก็ทำผิดขึ้นมา
ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็บอกโอ้ยมาขวางทางทำไมล่ะอะไรอย่างงี้กลัวเสียเสียเสียหน้า
เสีย self เสีย self
ไม่กล้าอืมคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพยายามฝืนใจตัวเองเดี๋ยวก็ชินไปเองนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นพูดถึงคำว่าขอโทษอ่าเข้าเรื่องเพลงกันเลยดีกว่านะคะ
อืม ครับ อืม
ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเพลงอะไรมาฝาก เป็นเพลงจากวงชิคาโก
อืม
เป็น band ชื่อดังมากๆและเพลงนี้มีชื่อว่า
อืม
Hard to Say I'm Sorry ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ I'm Sorry นะคะชิคาโกแหมเป็นวงที่ฟังเมื่อไหร่รู้สึกมีความสุข
อืม
เพราะว่าเขาดังมากในยุค เจ็ดสิบ หนึ่งเก้าเจ็ดสิบ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์หรือว่า
ใช่ครับ
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยนะคะ
ใช่
สิบ ปีเต็มๆจำได้ว่าตอนนั้นมีแบบเพลงฮิตเป็นเพลงแนวช้าๆ
อืม
ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกเลย
ตอนนี้ก็ยังอยู่นะชิคาโก
แต่ไม่ค่อยกระแสไม่ค่อยแรงเท่าเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าคะ
เขาจะมีกลุ่มผู้ฟังของเขา
ค่ะ
พี่ก็คือหนึ่งในกลุ่มนั้นเป็นชิคาโกเป็นเอ่อวงดนตรีที่พี่ชอบมากที่สุดตั้งแต่เด็กจนบัดนี้ณบัดนาว
ค่ะ เพราะพีเตอร์สเทราหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เลย Peter Cetera นี่มาทีหลังนะครับ
อืม
เอ่อเริ่มแต่อัลบั้มชุดแรกอัลบั้ม Chocolate ชื่อ Chocolate นะครับก็จะมี
ค่ะ
Color My World มี Saturday in the Park โอ้แล้วก็มีเอ่อโอ้อีกเยอะแยะ Wishing You Were Here โอ้นี่น่ารักมากเพราะมาก
เนี่ยนะคะทำให้วงนี้กลายเป็นตำนาน
อืม ใช่
ในวงการดนตรีนั่นเองค่ะทีนี้มาดูในส่วนของคำแปลกันดีกว่านะคะว่าเพลงนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะเพลงนี้มีความหมายอย่างไรเดี๋ยวจะให้พี่สตีฟช่วยแปลกันเลยดีกว่านะคะ
อืม อืม ครับ
Everybody needs a little time away. Everybody needs a little time away.
ทุกคนนั้นจำเป็นจะต้องมีเวลาเล็กน้อยที่จะต้องอยู่ห่างห่างอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ
ห่างอะไรนะคะ I heard her say From each other. I heard her say from each other.
อ่า ต้องอยู่ห่างจากกันและกัน
อื
ฉันได้ยินเธอพูดอย่างนั้น
ม อาจจะต้องมีช่วงจังหวะเวลาที่ห่างเหินกันนิดนึง
อืม เออเขามีคำพูดบอกว่าคนเราอาจจะรู้ค่าถึงความรักก็เมื่อห่างไกลกัน
ว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะคะ
ใช่ บางทีก็ไปโลดเลย
<laughs> ไม่กู
อืม ไม่กลับเลยกูไม่กลับ
กูไม่กลับ ค่ะ Even lovers need a holiday.
อืม
Even lovers need a holiday.
คู่รักกันก็ยังจังจำเป็นจะต้องมีวันหยุดพักผ่อน พักผ่อนหมายถึงไม่ใช่ด้วยกันนะครับ ต่างคนต่างไปพักผ่อนในความหมายเพลงนี้
อืม ต่อไปนะคะ Far away from each other. Far away from each other.
วันพักผ่อนนี่แหละครับ ที่จะอยู่ห่างจากกันและกัน แล้วจะรักกันทำไม
เออเนอะสงสัยจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
โอ้ ไม่ทราบ
Hold me now.
อืม
Hold me now.
ครับ เอ่อ hold นะครับ แปลได้หลายอย่างก็คือ hold ก็คือจับเอาไว้เกาะเอาไว้นะครับ หรือว่าถ้าอย่างในประโยคนี้ hold me now หมายถึงว่า โอบกอดฉันไว้สิ
กอดฉันไว้เถอะ
อืม
It's hard for me to say I'm sorry. It's hard for me to say I'm sorry.
ยากยิ่งนักที่ฉันจะบอกว่าขอโทษขอโทษอะไร
แสดงว่าเขามีทิฏทิฏฐิใช่ไหมคะ ทิฏฐิทิฏฐิ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ
อืมทิฏฐิที่มีที่ติ
ทิฏฐิสูง <laughs> I just want to stay. I just want to stay.
อืม I just want you to say หมายถึงว่า ฉันเพียงแค่ต้องการให้เธออยู่
After all that we've been through, after all that we've been through,
หลังจากที่เราได้ผ่านปัญหาต่างๆมาด้วยกัน
I will make it up to you. I will make it up to you.
ฉันจะชดเชยให้เธอ
อืม
Make it up
แล้วก็ I promise to. I promise to.
ฉันสัญญาว่าจะทำ
สัญญาว่าจะทำนะคะ
อืม
And after all that's been said and done, and after all that's been said and done,
และหลังจากสิ่งต่างๆนะครับที่เราได้พูดกันและได้ทำร่วมกันมา
you're just a part of me I can't let go. You're just a part of me I can't let go.
น่ารักเนาะเธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันที่ฉันไม่สามารถปล่อยให้หลุดลอยไปได้
กำลังจะเริ่มเข้าใจแล้วว่ารักกันอยู่นะคะ
อืม
Couldn't stand to be kept away. Couldn't stand to be kept away.
อืม Couldn't stand to be kept away
Away
นั่นแหละแหม
just for a day.
เฮ้ยเดี๋ยวดิยังไม่ไปด้าน
นี่นี่
ทนไม่ได้ที่จะถูกกันออกไปก็คือว่า ทนไม่ได้ที่ถูกแยกออกจากเธอนั่นแหละ
ค่ะ Just for the day
อืม
from your body. Just for the day
อืม
from your body.
ให้ห่างจากกายของเธอแม้เพียงวันเดียว แต่ว่า body ก็คือร่างกายไม่ได้หมายถึงในเชิงลบนะครับ แต่หมายถึงว่าความการอยู่ใกล้ ในเชิงสัญลักษณ์ว่าการอยู่ใกล้
ค่ะ
หมายความว่าไม่สามารถห่างจากกายเธอแม้เพียงวันเดียว
Wouldn't want to be swept away. Wouldn't want to be swept away.
ฉันไม่อยากจะถูกพัดปัดออกไป จะพูดว่ายังไงล่ะ swept away sweep away ก็หมายถึงว่า sweep คือกวาด
ผ่านปัดผ่านออก ไป
swept away คือแบบเพิกเฉยไปก็ได้พัด
อืม
ถูกพัดพาออกไปจากวิถีชีวิตร่วมกันนะ
ค่ะ Far away from the one that I love.
ห่างไปไกลจากคนที่ฉันรัก
อืม ก็เป็นบทเพลงเกี่ยวกับความรักนะคะ
เศร้าจริงๆเนื้อเพลงมีต่อ
มันค่อนข้างจะยาว
แต่ถ้าอยากได้เดี๋ยวน้องฮันนี่จะบอกท่านว่าอยากได้เนื้อเพลงต่อเป็นผมผมยังอยากทราบเลยว่าต่อยังไงจบยังไงนะครับ
อืมแต่จริงๆบอกเลยก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่ารายการเราเนี่ยมีแจกบทเพลงอยู่แล้ว
อ่า ใช
ถ้าเกิดใค่รต้องการเนี่ยนะคะ เขียนเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวทางทีมงานจะจัดส่งไปให้
อืม
หรือว่าอย่างที่เรียนไปตอนต้นอินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญแล้วก็ถูกยิ่งนัก
ใช่ อืม ใช่
เข้าไปคลิก search ไปแล้วก็ปริ้นออกมาได้เลยค่ะ
ครับ
ฟังไปด้วยร้องไปด้วย
ก็ดี และก็ถ้าเกิดอยากคุยกับน้องฮันนี่หรือตัวผมซึ่งผมเนี่ยคงจะไม่ค่อยมีใครอยากคุยด้วยแต่ว่าน้องฮันนี่นะครับ
นะคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวจะมีอีเมล address ให้นะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เตรียมสมุดโน้ตปากกามาจดคำได้แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวพี่ซีฟจะอธิบายคำต่างๆให้ฟังแล้วนะคะ
ครับ
เริ่มด้วยคำนี้กันเลยค่ะ จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะสามคำรวมกัน far away from far away from
สะกดอย่างนี้ครับ F A R far away A W A Y away from F R O M from far away from หมายถึงว่าไกลห่างออกไปหรือว่าไกลจากนะครับยยกตัวอย่างว่าเชียงใหม่ is far away from Bangkok เชียงใหม่ is far away from Bangkok
เชียงใหม่อยู่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
จากกรุงเทพ
far away ต่อมานะคะคำว่า make up make up
อืม make up ก็แปลได้หลายอย่างนะครับเวลาโปะหน้าโป๊ะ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 ใช่ก็จะเรียกว่า make up นะครับหรือว่า make up your mind ก็แปลว่าตัดสินใจ
ตัดสินใจได้สักทีวันนั้นอธิบายไปแล้วนะคะจำได้
สักทีสินะ ใช่แต่นี่เขาบอกว่า I will make it up to you make up to you หมายถึงว่าฉันจะชดเชยให้เธอ
ค่ะ
make up for the time lost
อ๋อถึงว่า
ฉันจะชดเชยเวลาที่สูญเสียไปให้
ตอนอยู่มหาวิทยาลัยมันจะมีคลาสที่เรียกว่า
อือฮึ
make up คือคลาสไหนที่ครูเอ่อยกเลิกไปก็จะมีการชดเชยไงคะ make up อ่า
แต่งหน้า อ๋อชดเชย เดี๋ยวครู make up ให้นะเด็กๆอือฮึ
ใช่ มันจะกลายเป็นคำทับศัพท์ไปแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ความหมายคือแบบนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
นะคะ
make up แปลว่าชดเชยนะครับลองยกตัวอย่างนะครับ They have to make up time lost during the strike. They have to make up time lost um, During the strike ก็แปลว่าเอ่อเขาจะต้องชดเชยเวลาที่สูญเสียไปในช่วงเวลาที่มีการ strike กัน
ที่มีการประท้วงต่างๆนานาโอ้อย่างที่เราเห็นในฝรั่งเศสในอะไรบางทีประท้วงที่ปิดถนนปิดอะไรนะคะ
ประท้วงกัน เออนั่นแหละ
ก็เดินทางลำบากนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการชดเชยเวลากันไปนะคะ make up
่ใช่ ครับ ครับ
ต่อมานะคะคำว่า promise
ครับ
promise
promise P R O M I S E P R O M I S E promise หมายถึงสัญญาคำมั่นสัญญานะครับ การตกลงอะไรก็ตาม ยกตัวอย่าง for every promise there is a price to pay. For every promise there is a price to pay แปลว่าในสัญญาทุกสัญญาเนี่ยในการทำสัญญาทุกอย่างเนี่ยย่อมจะมีถ้าพูดตรงๆ price to pay คือค่าใช้จ่ายแต่จริงๆ ไม่ใช่นะครับ ต้องมีสิ่งที่เราจะต้อง
คือ
ลงทุนสูญเสีย
ลงทุนจ่ายให้ stand
stand stand
stand
รู้รู้สึกว่าจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่น้องฮันนี่เคยพูดว่า stand I don't stand a chance ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่นี่จะจะจะไม่เหมือนกันนะครับ stand ในคำนี้นะครับสะกดว่า S T A N D S T A N D หมายถึงทนอดทน ยกตัวอย่างนะครับ um, uh, I'm sick but I'm still standing. I'm sick but I'm still standing หมายถึงว่าฉันป่วย แต่ฉันก็ยังอดทนอยู่ได้
อดทนอยู่ได้
ครับ คือการยืนอยู่ก็หมายถึงกริยาของความอดทนนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
และ Stand by me ล่ะคะ อย่างชื่อเพลง
When the light has come ทำไมพี่ชอบร้องเสียงนี้อยู่เลยเลยนะ
จอห์นเลนนอน
อ่าจอห์นนอนเล่น เอ้ยจอห์นเลนนอนอ่าจอห์น
จอห์นนอนเล่นนอนเล่นไปแล้วค่ะตอนนี้นอนไปนานแล้ว
จอห์นเลนนอนนะครับ Stand by me แปลว่ายืนอยู่เคียงข้างฉันสิ
stand คืออันนั้นคือยืน
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
โอเค อีกคำหนึ่งค่ะ คำว่า swept
อ่าฮะ
swept
swept มาจากคำว่า sweep นะครับ present คือ sweep กวาด
ค่ะ
พัด ปัดนะครับ แต่ไม่ใช่เป่านะครับพัดปัด อะไรก็ตามที่โบกไปอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละคือ sweep swept เป็น past tense ของ sweep นะครับ ซึ่งแปลว่าอย่างที่บอกปัดหรือกวาดนะครับ ยกตัวอย่าง the cat uh, swept the floor with its tail. The cat swept the floor with its tail.
อนามัยจัดนะคะ
ครับ swept นี่ก็สะกดว่า
แมวรักสะอาด
S W E P T swept นะครับ แปลว่าแมวกวาดพื้นด้วยหางของมัน เมื่อกี้บอกว่าอนามัยจัด ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
จริง ๆ แล้วถ้าเลี้ยงแมวสักสิบตัวเนี่ยท่านไม่ต้องจ้างคนเลยนะครับ
ไม่ต้องทำอะไรเองเลยค่ะให้แมวทำ
เอาแมวปัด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  แล้วก็เอาน้ำมาจุ่มหางแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดไม่ต้องใช้ม็อบเลย
ต่อด้วยในส่วนของสำนวนประโยคนะคะที่ใช้กันที่น่าสนใจในเพลงนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือเรามีคำว่า hard to say I'm sorry ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลยเลือกคำนี้มานะคะ
ใช่ครับ ครับ
หลักการใช้สำนวน it's hard for หรือว่า it's hard to
จุดจุดจุด อืม อือก็ยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกมาหลา ยหลายตอนว่าควรจะมีหนังสือไวยากรณ์นะครับดีที่สุดมี dictionary ด้วยก็ดีนะครับ ถ้าเปิดทันนะฮะ แต่นี้เขามีแบบ dictionary ที่เป็น electronics dictionary ใช้จิ้มจิ้มเอานะฮะ
ค่ะ
เวลาเราเอ่ออ่านคำศัพท์ไปก็จุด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 เดี๋ยวมันขึ้นมาเป๊ะเลย
อ่าเร็วดีง่ายดี
เป็นการจับผิดพวกเราด้วยว่าพูดถูกหรือพูดผิด
<laughs> พูด แต่ต้องเลือก dictionary ที่มีคลังคำศัพท์เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าไหนๆก็พูดแล้ว
อืม
มันจะมี
อ่า
dictionary บางอันที่อธิบายคำไม่ถูกต้องไปเสียหมดใช่
เหรออ๋อเหรอ
อย่างเช่น สมมุติคำว่า sweep เนี่ยมีกี่ความหมาย บางทีก็ให้ความหมายแค่อันสองอันเอง
อ่า
ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราดูเป็น dictionary ที่เป็นหนังสือเนี่ย บางทีอธิบายพรึดเป็นหน้าเลย
ละเอียด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะได้อะไรที่ลึกซึ้ง detail ที่สุด
อืมอืม อืม
อย่าลืมค่ะ ต้องไปหาหนังสือ dictionary ใหญ่ ๆ
อืม
จะมีรูปประโยคด้วย
อืมแต่ก็อย่าเอามาหนุนนอนนะครับ เอามาเปิดอ่านอยู่เรื่อยๆ น้องฮันนี่ชอบเปิดอ่าน dictionary ถึงได้เป็นสุภาพสตรีที่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษ
โอ้โห จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงๆ อีหลีจริง ๆ เลย
อีหลีเลยนะคะ
อ่าฮะเอาละมายกตัวอย่างกันนะครับ It's hard for แล้วก็จุดจุดจุด to นะครับ อย่างเช่น It's hard for him to It's hard for him to forget his hometown. It's hard for him to forget his hometown แปลว่าเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทำให้เขาลืมบ้านเกิดเมืองนอนของเขา
ค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งนะคะก็คือคำว่า promise
อือฮึ
ถ้าเกิด promise เนี่ยต้องบอก promise to บวก verb อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช้ได้หลายอย่างนะครับ promise นะอย่างเช่นในตัวอย่างที่น้องฮันนี่พูดมาคือ promise to บวกด้วย verb ยกตัวอย่างนะครับ The boss promised not to lay off his staff. The boss promised not to lay off his staff. Lay off ก็คือเอ่อเชิญออกจากงานคือโละออกจากงานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปลดใช่ไหมคะ
ปลดออกจากงาน
ปลดคนออกจากงานช่วงนี้ก็เห็นบ่อยนะคะมีข่าวให้เห็นอยู่บ้าง
ใช่ครับเลิกจ้าง ใช่ครับก็มีหลายช่วงนะครับ แล้วแต่ว่ากระแสของสภาพคล่องของการเงินธุรกิจจะเป็นอย่างไรใช่ไง
เอาล่ะ ก็ได้วิธีการใช้สำนวนแล้วนะคะ It's hard to แล้วก็ยังมี promise to นะคะก็อย่าลืมถ้าเกิดมีโอกาสก็นำไปใช้กันได้นะคะ
ครับผม
และที่สำคัญนั้นอย่าลืมว่าการที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ พี่สตีฟก็มักจะบอกฮันนี่เสมอว่าเราต้องฝึกพูด
อืม
พูดบ่อยๆพยายามทำให้ตัวเองคุ้นกับภาษา
อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะ ฟังแล้วเขียนได้แล้วต้องสนทนาด้วย เจอใครที่พูดได้เนี่ย
ใช่ ใช่ พูดเลย
เข้าไปเลย ไม่ต้องอายใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มีใครก็ยืนหน้ากระจกแล้วก็พูดกับตัวเองก็ได้
ก็ ไม่เป็นไรใช่ไหมบางคนคิดว่าเป็นเรื่องตลก
ไม่เป็นไร
แต่จริงๆแล้วมันเป็นการพัฒนา
ไม่ พี่ฝึกอย่างนั้นดูหน้ากระจกแล้วทำ acting ไปด้วยอืม
มันก็จะได้มีโอกาสในการออกเสียงที่ถูกต้อง
ใช่
มิฉะนั้นลิ้นมันจะไม่ไปนะคะมันจะไม่ชิน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
โอเค ก็จากนี้ได้ทิปส์กันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปเราจะไปดูมิวสิกวิดีโอกันเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งสำหรับ Hard to Say I'm Sorry จากวง Chicago ค่ะ ฟังอีกก็เพราะอีกนะคะ วันนี้เดี๋ยวกลับไปบ้านต้องไปหาซีดีมาเลยของชิคาโกไปเปิดฟังซะหน่อย
อืม แล้วเอ บี ล่ะ
เอ บี ล่ะคะทำไมคะ
หมายถึงว่ามี ซี ดี แล้ว เอ บี ไม่หามาก่อนนะครับ
<laughs> อืมมันก็ต้องเป็น ซี ดี สิคะ เอ บี นี่อาจจะเป็นการคิดค้นในยุคต่อไปไม่แน่นะคะ
อ๋อเหรอ
เอ บี normal หรือไม่ normal
<laughs> คงไม่หรอกท่านต่อไป อืม ต่อไปก็ต้องเป็น อี เอฟ แล้วก็ตามด้วย จี เอชอืม
<laughs> นั่นแหละค่ะ ไปฟังเพลงของเขารู้สึกว่าฟังแล้วยังไงยังไงก็ยังคลาสสิกอยู่ดี
อืมน่ารัก ใช่ครับ ก็อย่างที่เอ่อบอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับ ว่าการกล่าวคำว่าขอโทษเป็นสิ่งที่ไม่เสียเงินเลย แต่ว่าหลายๆท่านรู้สึกว่าจะเสียศักดิ์ศรี เสียความเป็นอาวุโส หรือเสียหน้าถ้าเกิดกล่าวคำว่าขอโทษ
ค่ะ
กับลูกน้องพนักงานของบริษัทก็เหมือนกัน ผมเองก็พูดเวลาขอโทษ เอ่อ เวลาทำอะไรผิดก็บอกว่าเฮ้ยขอโทษทีพี่จำผิดนะครับ เขาก็จะขอโทษด้วยเหมือนกัน
ก็จะรู้สึกดีทั้งสองฝ่าย
รู้สึกดีทั้งสองฝ่าย แล้วก็พูดคุยกันปกติ แล้วก็เวลา เวลา เอ่อ ให้เขาทำงานเขาจะทำด้วยความสบายใจไม่เกรง
ค่ะก็อย่างที่พี่สตีฟบอกนะคะก็ไม่ยากจนเกินไปสำหรับคำนี้ไม่ว่าจะเป็นระหว่างคู่รักลูกศิษย์คุณครูนะคะผู้ปกครองแล้วก็เด็กถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดแล้วก็พูด sorry หรือว่าขอโทษไปเสียทุกอย่างก็คงจะต้องดีขึ้น
แน่นอน
นะคะและก็สำหรับช่วงท้ายนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าใครต้องการเนื้อเพลงรายละเอียดต่างๆของรายการภาษาในเพลงเนี่ยนะคะเขียนมาคุยกันได้นะคะจะติชมแนะนำหรือว่าอยากจะให้พี่สตีฟแนะนำอะไรเนี่ยนะคะเขียนเข้ามาเลยนะคะแล้วก็จะมีทีมงานของเราจัดให้นะคะ
อืม ครับ ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะติดตามชมภาษาในเพลงได้ใหม่ครั้งต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ